ครัวคุณต๋อย สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการครัวคุณต๋อยครับ
สวัสดีครับ ครัวคุณต๋อย
ขอบพระคุณมากๆสำหรับการติดตามชมรายการของเรานะครับ แล้วก็วันมะรืนนี้แล้วนะครับ ครัวคุณต๋อยยก
ยกทัพ
ครับบุกเดอะมอลล์โคราชนะครับแกรนด์ฮอลล์ชั้น1นะฮะมะรืนนี้แล้วนะครับเราจัดตั้งแต่วันที่15จนถึงวันที่24กันยายนครับ
รวมร้านเด็ดร้านดีร้านดังของคาวของหวานเยอะแยะมากมายเหนือใต้ออกตกมุ่งตรงไปที่เดอะมอลล์โคราชและที่สำคัญห้ามพลาดครัวคุณต๋อย Selected ครับ
อย่าพลาดเด็ดขาดนะครับ เราสามคนก็จะไปอยู่ที่นั่นกันอย่างแน่นอนนะครับ แล้วก็พบกันนะครับสำหรับท่านที่ขอถ่ายรูปกับคุณโก้นะครับ
นี่
ครับ
กรุณาลงคิวหน่อยนะครับ
โอ
ลงคิว
้
เขาจะไปมะรืนนี้ถึงแล้วใช่ไหม 15เนี่ยหนูไปตั้งแต่วันนี้แล้ว
ใช่ดิ
เฮ้
ทำไมอ่ะ
ว่าง
<laughs> ว่างยังไงพรุ่งนี้ก็อัดรายการ แต่ว่าเราไปแน่นอนนะฮะเจอกันที่นั่นอย่าพลาดเด็ดขาดนะครับ
ฮะ
ที่เดอะมอลล์โคราชแกรนด์ฮอลล์ชั้นหนึ่งนะครับ
ครับ
อย่าพลาดเจอกัน
มะรืนนี้นะครับมะรืนนี้
ครับผมไปให้กำลังใจกัน
ใช่ครับผมหล่อมากตัวจริงผมหล่อมาก
นะครับโอ้โหร้านค้าร้านขายเต็มไปหมดเลยนะฮะ
ใช่
ใช่ครับ
60-70 ร้านค้าไปกันที่นั่นนะฮะยกความอร่อยไปให้กับท่านอย่าพลาดครับ
ครับ
วันนี้ก็มีเรื่องดีๆมาบอกกันอีกเช่นเคยในรายการของเราเป็นเรื่องราวของ ข้าวต้ม แต่ไม่ใช่ข้าวต้มธรรมดาเป็นข้าวต้มหมูสับ
วันนี้เรามาลองทำกันนะครับอันนี้จะเป็นการเปลี่ยนรสชาติจากการทานข้าวต้มธรรมดาให้มันเป็นแบบข้าวต้มหมูสับอีกแบบนึงนะครับลองดูนะครับส่วนผสมนะครับหมูสับ150 กรัมนะครับเห็ดหอมสดหั่นนะครับครึ่งถ้วยครับ กุ้งแห้งแช่น้ำ1/4ถ้วยข้าวต้ม1ถ้วยกระเทียมสับ2ช้อนโต๊ะ ซอสหอยนางรมนะครับ1ช้อนโต๊ะซีอิ๊วขาว1ช้อนโต๊ะซีอิ๊วดำครึ่งช้อนชานะครับน้ำตาลทราย1ช้อนชาพริกไทยป่นนะครับครึ่งช้อนชาน้ำเปล่า2ช้อนโต๊ะกระเทียมเจียวนะครับต้นหอมซอยสำหรับโรยหน้าครับมาดูวิธีทำครับ
ก่อนอื่นต้องบอกสักหน่อยว่าไอ้ที่บอกเนี่ยรายละเอียดขนาดนี้จดไม่ทันไม่ต้องไปกังวล
ครับเดี๋ยวเราจะเอาทั้งหมดเนี่ยไปไว้ใน Website ของครัวคุณต๋อยนะครับ www.
ไม่ต้องนี่นะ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 
พิมพ์เข้าไปเลยครับว่าครัวคุณต๋อยก็จะขึ้น Website เลยนะครับ www.
นี่นะนี่นะ
มาดูวิธีทำกันดีกว่า
ครับ
นะครับเริ่มจากตั้งกระทะนะครับแล้วก็ใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยนี่เชฟของเรานะครับนี่
นี่ครับนี่ครับเชฟนี่สั่งตรงมาเลยนะครับ
สั่งตรงมาเลยนะครับ
ครับเขาไล่ออกมา
<laughs> ตั้งกระทะนะครับใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยจากนั้นใส่กระเทียมสับลงไปเจียวนะครับพอกระเทียมเนี่ยเริ่มเหลืองนะครับก็ค่อยใส่หมูสับลงไปผัดนะครับจากนั้นใส่พริกไทยป่นตามลงไปขณะที่กำลังรวนหมูสับตอนนี้เราอยู่ในขั้นตอนของกระเทียมนะครับ
โอ้โหหอมมานี่เลยฮะเจียวมาหอมหอมจริงนะท่านผู้ชมไม่ได้พูดเล่นนะหอมในรายการเลยแต่ว่าพอเจียวสักพักหนึ่งนะฮะพอมันเริ่มหอมมันเริ่มเหลืองค่อยใส่หมูสับลงไปผัด
ลองดู ใช่ครับ
นะครับพอใส่ลงไปผัดแล้วก็สักพักหนึ่งก็ค่อยใส่ พริกไทยป่นลงไป
เห็ดหอม ฮะ
ในขณะที่รวนหมูนะครับ
ครับ
พอหมูสับมันเริ่มสุก
เราก็ใส่เห็ดหอมสดลงไปนะครับแล้วก็ใส่กุ้งแห้งเนี่ยลงไปผัดให้เข้ากันเลยนะครับแล้วก็คุณผู้ชมค่อยเติมน้ำเปล่า
ครับ
นะครับแล้วก็ค่อยถึงในส่วนปรุงรสตอนนี้พี่โก้ กำลังเอาหมูลงไปผัดแล้ว
ครับ
นะครับลงไปผัดแล้วคุณผู้ชมลองดูนะฮะเดี๋ยวเราจะเอาข้อมูลทั้งหมดนี้ไปไว้ใน Website ครัวคุณต๋อยนะครับแต่มะรืนนี้อย่าลืมนะครับครัวคุณต๋อยยกทัพเราเจอกันที่เดอะมอลล์โคราช
อันนี้มีความสุขแน่นอนครับผม
แกรนด์ฮอลล์ชั้น 1 นะครับเอาละพอหมูสับเริ่มสุกนะครับใส่เห็ดหอมเรียบร้อยใส่กุ้งแห้งเรียบร้อยเติมน้ำเรียบร้อยเรามาการปรุงรสนะครับ
ครับ ครับ
ปรุงรสเราจะปรุงรสด้วยซีอิ๊ว น้ำมันหอยน้ำตาลทรายแล้วก็ซีอิ๊วดำ
ใช่
นะครับรวนต่อจนแบบสุกหอมดีเลยแล้วก็
ใส่นะเห็ดหอมเหรอ
ใส่เห็ดหอมครับ
ใช่
กุ้ง
ใส่กุ้งครับ ลงไปผัดเลยครับ
ใส่หมดเลยไหม
ใส่หมดเลยครับยกเว้นถ้วยนะครับ <laughs> ผัดให้เข้ากันพี่โก้เลยเดี๋ยวพี่โก้เติมน้ำลงไปนิดนึง
อะไรต่อ เราแป๊บนึง
เติมน้ำลงไปนิดนึงได้ยัง
โอ้หมูยังแดงอยู่เลยมึงได้ยังได้ยัง
คุณผู้ชมลองดูเอาไปทำดูนะครับเพื่อเปลี่ยนมื้อเช้าของเราเป็นมื้อเช้าอีกแบบหนึ่งที่จากข้าวต้มปกติเป็นข้าวต้มหมูสับที่แบบเพิ่มรสสัมผัสดู
ใช่ ใช่ ครับ
นะครับพอขั้นตอนสุดท้ายเมื่อปรุงตามวิธีขั้นตอนละหมดก็ตักใส่ชามจากนั้นก็ตักหมูสับที่เราทำทั้งหมดเนี่ย วางลงบนข้าวต้มจากนั้นก็โรยหน้าด้วยกระเทียมเจียวต้นหอมซอยตามชอบครับพร้อมเสิร์ฟได้เลย
ท่านผู้ชมสังเกตเห็นว่าอันนี้มันไม่ใช่เป็นการทำข้าวต้มแบบชนิดที่ใส่ลงไปในข้าวต้มนะฮะ
ใช่ครับไม่ใช่ไม่ใช่
ข้าวต้มมันก็แยกข้าวต้มแล้วก็เครื่องต่างหากเนี่ยทำมาไอ้แบบนี้มันจะได้อีกวิธีหนึ่งซึ่งเป็นวิธีซึ่งไม่เกี่ยวกับข้าวต้มเลยรสชาติของข้าวต้มถ้าท่านใช้ข้าวต้มอย่างเช่นท่านใช้ข้าวหอมมะลิข้าวใหม่นะฮะ
ไม่เกี่ยว ฮะ
แล้วเอามาทำมันจะหอมข้าวอยู่เลยเพราะมันไม่ไปปนฮะ
ใช่ใช่
เครื่องมันจะอยู่ข้างบนจริงๆแล้วมันจะอร่อยอีกแบบหนึ่งก็เลยแนะนำวิธีนี้ให้ทำกันนะครับ
ฮะ
และอย่าพลาดครัวคุณต๋อยยกทัพนะครับเดอะมอลล์โคราชแกรนด์ฮอลล์ชั้น1วันมะรืนนี้แล้ว
15 กันยายนนะครับแล้วก็จัดยาวไปถึง24กันยายนเราจะนำวัตถุดิบทั้งหมดนะฮะทั่วประเทศเลยตรงเข้าไปที่เดอะมอลล์โคราชปรุงสดๆกันที่นั่นเลยนะครับแล้วก็เอาไปอยู่ในงานครัวคุณต๋อยยกทัพครับ
เจอกัน ครับ อย่าพลาดครับพักสักครู่ครับ
เฮ้ยนี่มาพอดีเลย
เดี๋ยว อย่าพลาดสิก็บอกว่าอย่าพลาดก็อย่าพลาดสิ อย่าพลาดสิทำให้แล้ว
โอ้โหขำมาจากข้างนอกเลยครับ ในการทานอันนี้นะคุณผู้ชมครับอย่างที่อาต๋อยได้บอกไปแล้วก็คือตัวเนื้อข้าวต้มจะได้กลิ่นแล้วก็รสชาติของข้าวต้มขาวเต็มๆได้ความหอม
เฮ้ย พี่ออ จริงเหรออร่อยจริงเหรอ
สูตรของเชฟเล็ก
ใช่ใช่
หรือโปรดิวเซอร์เล็กของเรา
โปรดิวเซอร์เล็กเรา
อร่อยจริงๆนะครับ
อ่ะเข้าไปดูใน Website ครัวคุณต๋อยเรานะครับคุณผู้ชมครับ www.kruakuntoi.com เข้าไปเดี๋ยวจะไว้ในนั้นลองทำดู
ขอบคุณสำหรับท่านผู้ชมที่แนะนำมาว่าถ้ามันพูดอย่างนี้เมื่อไหร่ให้ตบหน้าเลยขอบคุณมากนะครับพักสักครู่เดียวครับ
ครับ
ขนมไหว้พระจันทร์มะม่วงน้ำปลาหวานครับ
ผมว่าคุณไม่เคยกินแบบนี้
นี่เป็นที่แรกของโลกที่คิดขึ้นมา
คุณผู้ชมต้องลองไม่เคยกินที่ไหนมาก่อนอร่อยจริง
ต้องลอง ดีมากลองเลยนี่
ผมขอปรบมือให้ครับ ครัวคุณต๋อย